สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดมีเรื่องดีๆที่จะมานำเสนอน่าสนใจมากเลยเรื่องของเนย ทุกคนเชื่อไหมว่าเนยเนี่ยเราสามารถทำรับประทานเองได้นะไม่ต้องเสียตังค์ซื้อราคาแพงๆเลยโดยเฉพาะคนที่อยู่ประเทศไทยฟังทางนี้ค่ะแอดมีเรื่องดีๆจะนำเสนอตามมาเลย ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะอย่างแรก ชลักษาเนี่ยหรือว่าเป็นวิปครีมแบบน้ำนะคะแอดจะใช้ทั้งหมด800กรัมแล้วก็เปียเร้าหรือกระเทียมป่าที่แอดไปเก็บมารวมถึงเกลือด้วยชลักษาเนี่ยจะต้องแช่เย็นไว้ก่อนนะแล้วก็จะต้องเย็นจัดมากๆและอย่าลืมกระดาษไขด้วยนะคะไว้สำหรับห่อ อย่างแรกเราจะทำการปั่นวิปครีมน้ำก่อนนะคะวิปครีมเนี่ยจะต้องมีความเย็นจัดเลยนะเพื่อที่จะได้ขึ้นฟอร์มง่ายๆ ใช้วิปครีมอุณหภูมิห้องไม่ได้นะคะ ที่บ้านใครมีตัวตีเป็นรูปผีเสื้อก็ให้ใส่ไปด้วยนะคะเพราะว่ามันจะได้เพิ่มอากาศในวิปครีมเวลาปั่นแล้วมันจะขึ้นฟอร์มง่ายค่ะใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะใช้เครื่องปั่นน้ำผลไม้ก็ได้นะ ปั่นไปเรื่อยๆนะคะจากของเหลวก็จะเริ่มเป็นวิปครีมจากวิปครีมก็จะกลายเป็นของที่อัดแน่นกันแล้วก็เราจะสังเกตได้ยังไงบอกได้ง่ายๆเลยค่ะไม่ต้องจับเวลาเลยเวลาที่เขาเริ่มเป็นก้อนจะเห็นว่าเครื่องปั่นเราเนี่ยจะเริ่มเช็คเข้าใหญ่ละจะเริ่มสั่นไหวเลยเหมือนแผ่นดินไหวนั่นหมายความว่าตัวของเหลวข้างในเครื่องเนี่ยมันกลายเป็นเนื้อที่มีเนื้อสัมผัสอัดแน่นกันเต็มที่แล้วใกล้จะได้เนยแล้วค่ะ เราต้องปั่นด้วยความเร็วสูงนะคะพอเราปั่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเขาจะทำการจับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็จะแยกระหว่างกากกับน้ำออกส่วนน้ำเนี่ยเราจะได้เป็นคล้ายๆกับน้ำนมนะคะซึ่งเป็นน้ำนมตัวท้ายๆเลยไม่ค่อยมีแฟตอะไรมากเท่าไหร่ตัวนี้เราสามารถที่จะกรองออกแล้วก็นำไปผสมน้ำรดน้ำต้นไม้เพื่อเพิ่มแคลเซียมหรือว่าเราไปใส่ในกาแฟดื่มก็ได้นะคะ ตอนนี้แอดก็จะทำการเปิดเครื่องเปิดฝาขึ้นมาเพื่อตรวจทานว่าน้ำเขามีการแยกตัวออกจากเนื้อหรือยัง แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการแยกตัวแล้วเราก็เทน้ำออกแล้วก็นำมาปั่นอีกรอบค่ะ ไขมันจากวิปครีมที่เราปั่นให้เขาเป็นก้อนแล้วเนี่ยเขาจะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ เนื้อเขาจะแน่นติดกันเป็นก้อนเป็นไตอย่างนี้เลย นั่นหมายความว่าวิปครีมเราพร้อมแล้วค่ะ เหลือแค่เราเทน้ำออก กรองน้ำออก แล้วก็นำเจ้าตัวเนี้ยมาปั่นอีกทีเพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ ขั้นตอนของการกรองน้ำนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะกรองด้วยตะแกรง หรือว่ากรองด้วยผ้าขาวบางก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจำเป็นต้องเอาน้ำออกให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราสามารถที่จะทำได้ เนยเนี่ยถ้าเขาประกอบไปด้วยน้ำจำนวนมาก เขาจะไม่เกาะกันเป็นก้อนนะ ที่เรานำมาตีกันเพื่อให้เขาเป็นก้อนไตจากน้ำวิปครีมเหลวๆกลายเป็นก้อนเนี่ย ก็คือการที่เราจะทำให้เขาเนี่ยเหลือแค่แฟตมันนั่นเอง แล้วการตีเนี่ยจำเป็นมากเลยนะที่จะต้องใช้ในอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นจัดหรือว่าเย็นมากๆ ฉะนั้นเราจะต้องมีการแช่วิปครีมก่อนที่เราจะนำมาปั่น เพราะว่าวิปครีมถ้าเราปั่นเลยเนี่ยมันจะไม่ขึ้นก้อนให้เราง่ายๆนะคะ แต่การที่เรานำวิปครีมที่เย็นจัดเนี่ยแล้วนำมาปั่นเลยเนี่ยเขาจะเกิดขึ้นก้อนง่าย ฉะนั้น ทางที่ดีค่ะ แช่เย็นเขาให้เย็นจัดเสียก่อนแล้วค่อยมาตี ถ้าเพื่อนๆพอใจกับวิปครีมลักษณะก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปใส่หีบห่อหรือว่ากระดาษไขก็ได้นะคะ แล้วก็แช่ตู้ไว้ แต่ว่าสำหรับเราแล้วเราอยากจะตีให้มันเนื้อแน่นกว่านี้ เราก็จะทำการเอามาตีอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันเกาะกันแน่นมากกว่านี้ ยิ่งตียิ่งเกาะนะ แต่ถ้าตีในเวลานานมากเกินไปเนี่ยความร้อนมันจะเพิ่มขึ้นสูงในตัวเนย มันจะยิ่งไม่เกาะกันเป็นก้อน ฉะนั้นการตีนานเกินไปก็จะทำให้เนยไม่เกาะเป็นก้อน การตีในระยะที่ไม่นานพอก็จะทำให้เนยเนี่ยสะเด็ดน้ำไม่มากพอค่ะ โอเคค่ะ เนื้อสัมผัสแบบนี้เราชอบมาก เดี๋ยวเราบีบให้ดูนะ นี่ไง เวลาเราบีบหรือเราคลึงเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นก้อนดี นั่นก็หมายความว่าเขาพร้อมแล้วที่เราจะนำไปผสมทำเนยกับสมุนไพรหรือทำเนยกับอย่างอื่นก็ได้ หรือว่าเราจะทำเนยแช่ตู้ไว้กินกับขนมปัง หรือว่าทอดสเต็กก็ได้นะคะ ตอนนี้เรากำลังทำการตักเนยออกจากเครื่องตีนะคะ หลังจากตักออกเสร็จแล้ว เราจะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเนี่ยเราจะทำการเก็บไว้เพื่อที่จะนำมาทำอาหารครั้งต่อไปโดยไม่ผสมเกลือไม่ผสมอะไรเลยเป็นเนยสดธรรมชาติค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะนำไปผสมกับกระเทียมป่าที่เราเก็บมาจากป่านะคะ แล้วก็ผสมเกลือนิดหน่อยให้กลายเป็น เนยผสมกระเทียมป่าสำหรับรับประทานกับขนมปังสดๆ แล้วก็รับประทานสำหรับขนมปังย่างก็ได้ เราจะทำบาเก็ตย่าง ตอนที่เราจะย่างบาร์บีคิวเนี่ยเราสามารถที่จะหั่นบาเก็ตเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแล้วก็ทาเนยกระเทียมป่าลงไปแล้วก็นำไปย่างให้เขามีความกรอบ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูยอดนิยมอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ วิปครีมแบบน้ำทั้งหมด 800 กรัมเนี่ยจะได้เนยทั้งหมดโดยประมาณ 300 กรัมพอปั่นออกมาแล้วนะคะ แล้วก็สูตรของเนยกระเทียมป่าเนี่ยง่ายๆเลยค่ะนำกระเทียมป่าประมาณ 4-5 ใบหรือจะมากกว่านั้นน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนำมาหั่นนะคะ หั่นแล้วก็เวลาที่เราหั่นเป็นชิ้นฝอยๆนะคะ ให้เราสับให้เป็นชิ้นเล็กที่สุด ให้เล็กขนาดเท่าที่เราต้องการ แต่เราแนะนำทุกคนนะคะว่าให้สับเป็นชิ้นเล็กที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เพื่อที่เวลาเราไปผสมเนย มันจะได้เข้ากับเนยดี แล้วก็เวลาเราไปทาขนมปังนะคะ เขาจะไม่เป็นเส้นเส้นที่ดูไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เหมือนเป็นสมุนไพรที่ผสมกับเนยที่เข้ากัน แล้วก็น่ารับประทานเวลาเราเอาไปทาขนมปังตอนย่างนะคะ โอเคค่ะ เราได้ขนาดที่ต้องการแล้ว เราก็จะทำการนำเจ้ากระเทียมป่าเนี่ยไปเตรียมไว้ใส่ภาชนะเพื่อที่จะผสมกับเนยที่เราแบ่งเอาไว้ เนยส่วนหนึ่งนะคะ เราจะแบ่งเอาไว้รับประทานโดยที่ไม่ผสมสมุนไพรหรือเกลืออะไรเลย เป็นเนยสดทั่วไป แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะนำมาผสมกับสมุนไพรอย่างเช่น กระเทียมป่าบ้าง กระเทียมสดบ้าง พริกไทยบ้าง บางคนก็จะใส่พริกแห้งคั่วหรือว่าจะเป็นเจ้าทรัฟเฟิลหรือว่าจะเป็นผงเครื่องปรุงต่างๆ ก็จะได้กระเทียมสมุนไพรกับเนยนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราจะทำการนวดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เนยเนี่ยคายน้ำ จะมีน้ำสีเขียวออกมานี่ก็คือไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำจากกระเทียมป่า แล้วก็เราจะนวดแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าน้ำเนี่ยจะออกมามากที่สุดเท่าที่เขาจะออกมาได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีปัญหาตอนที่เราห่อ ถ้าเรานวดไม่ดีน้ำยังคงขังอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราห่อเนี่ยเขาจะเกิดปัญหาโดยที่ว่าเขาจะไม่เกาะตัวกันนะ ฉะนั้นเราจะต้องนวดไปแล้วก็บีบน้ำออกไปนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจแนะนำประมาณ 4-5 รอบนะคะ ตอนนี้แอดทำการนวดแล้วก็รีดน้ำออกประมาณ 3-4 รอบแล้วนะคะ แล้วก็แอดรู้สึกว่าเขาขึ้นทรงดีแล้วนะ ตอนนี้แอดก็จะทำการค่อยๆโรยเกลือหรือว่าใส่เกลือสักหยิบมือนึงนะคะ เสร็จแล้วแอดก็จะทำการนวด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 อีกรอบให้เขาเข้ากัน การที่แอดไม่ใส่เกลือก่อนก็เพราะว่าเวลาที่เนยคลายน้ำเนี่ยเขาจะชำระล้างเกลือออกไปหมดเลย ฉะนั้นแอดจะใส่ตอนท้ายนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเพื่อนๆลองตบๆดูค่ะว่าถ้าเขาขึ้นทรงดีแบบนี้ก็แสดงว่าเขาพร้อมแล้วค่ะที่จะทำการหีบห่อ หลังจากเนยได้ที่ดีแล้วนะคะ แอดก็ทำการ test กับขนมปังเลย เพื่อที่จะ test ดูว่าเนยของเราเค็มไปหรือเปล่านะ เวลาเราทานกับขนมปังที่เราชอบ ขนมปังแต่ละชนิดในประเทศเยอรมันนะคะ เขาก็จะมีส่วนผสมค่อนข้างต่างกัน บางชนิดก็ผสมสมุนไพรต่างๆนานา ธัญพืชบ้าง เกลือบ้าง เครื่องปรุงบ้าง ฉะนั้นเราต้องชิมก่อนนะคะว่าเนยของเราเนี่ยพอดีกับขนมปังต่างๆที่เราชอบหรือเปล่า เพื่อนๆลองดูค่ะ พอได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการห่อเขา การห่อเนี่ยแอดแนะนำให้ใช้กระดาษไขนะคะ เพราะว่ากระดาษไขมีความมันลื่น เวลาเราห่อเขาเนี่ยเขาจะไม่ติดเนื้อกระดาษ แล้วอีกอย่างเวลาเราขึ้นฟอร์มสี่เหลี่ยม เขาจะขึ้นฟอร์มดีมากๆเลยค่ะ ก่อนห่อนะคะ แอดจะทำการตักเนยเอาไว้ที่กระดาษ แล้วก็นำไปแช่เย็นไว้สัก 2-3 นาทีค่ะ ก่อนหน้านี้แอดได้แช่เนยเจ้าตัวที่เป็นเนยธรรมชาติไม่ผสมอะไรก่อนนะคะ ไว้แล้ว ตอนนี้คือเขาพร้อมขึ้นทรงแล้วค่ะ แอดก็นำเขาลงมาใส่กระดาษไข ระหว่างนี้เราก็แช่เจ้าแบเราไว้ก่อนนะคะ เนยธรรมชาติที่ออกจากตู้เย็นนะคะ เขาจะมีความแข็งตัวได้ค่อนข้างง่าย พอเราใส่แล้วเราก็ตบตบให้เป็นรูปทรงกลมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการห่อกระดาษซ้ายขวาทบกัน แล้วก็ทำการตีโดยการที่ใช้ไม้พายตีนะคะ ให้เข้าทรงซะก่อน เสร็จแล้วหลังจากที่เขาเข้าทรง เราก็จะทำการ นำเจ้าเนยเนี่ยนะคะ ไปฟาดกับเขียงอีกรอบนึงให้เขาขึ้นทรงสี่เหลี่ยม แอดได้ทรงที่ต้องการแล้วนะคะ แอดก็จะทำการเอาเจ้าตัวนี้ไปแช่ตู้อีกรอบหนึ่งให้เขาแข็งตัว เสร็จแล้วก็นำเนยกระเทียมป่าออกมาขึ้นฟอร์มนะคะ การที่แอดขึ้นฟอร์มสี่เหลี่ยมก็เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยจะมีความสะดวกมากกว่าเนยที่เป็นก้อนกลมๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราสไลด์เป็นแผ่นเนี่ย แผ่นเขาจะออกมาสวยงาม หรือว่าเวลาเราตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เราก็จะเริ่มตัดตั้งแต่มุมใดมุมหนึ่งก่อน ฉะนั้นการที่เขาออกเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ย มันจะง่ายต่อการตัด แล้วก็ทำให้รูปทรงสวยด้วยค่ะ ตอนที่เราขึ้นทรงนะคะ ให้นึกถึงอุณหภูมิห้องด้วยนะคะ การที่เราขึ้นทรงนานเกินไปเนี่ย เนยเขาจะทำการละลายตัวเองนะคะ จะกลายเป็นเนยที่นิ่มแล้วก็ขึ้นทรงไม่ดีนะคะ ตอนนี้เราได้เนยที่เราทำเองแล้วนะคะ ก็จะเป็นเนยธรรมชาติที่ไม่ผสมอะไรเลย หรือเนยจืด แล้วก็เป็นเนยที่เราทำจากกระเทียมป่านะคะ มีรสชาติเค็มนิดนึงค่อนข้างอร่อยมาก เดี๋ยวแอดจะทำการตัดเนยที่แอดซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ที่แอดทำเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆเปรียบเทียบดูนะคะ เนยที่ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตและเนยที่เราทำเองเนี่ย มันไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ ยกเว้นสี เนยที่มีสีเข้มกว่าก็จะเป็นเนยที่แอดซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็เนยที่ทำเองเนี่ยจะมีสีสว่างกว่าหรือสีขาวกว่านั่นเองค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆทดลองรับประทานเนี่ย เพื่อนๆจะพบว่าเนยที่เราทำเองเนี่ยมีกลิ่นอโรมามากกว่า หรือว่ามีกลิ่นหอมกว่านั่นเองค่ะแอดรู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยเนยค่อนข้างแพงมากเลยนะคะ ครั้งล่าสุดเนี่ยแอดจำได้ประมาณ 200 กว่าบาทต่อก้อนเลยนะ ทั้งที่เราสามารถที่จะทำเองก็ได้ ถ้าเพื่อนๆรู้วิธีในการทำเนี่ย เพื่อนๆก็จะประหยัดเงินไปได้เยอะเลยนะคะ มีประโยชน์มากสำหรับครอบครัวใดที่มีชาวต่างชาติอยู่ที่รับประทานเนยเป็นอาหารหลัก หรือร้านอาหารยุโรปอิตาลีต่างๆนะคะ สามารถที่จะทำเนยขึ้นมารับประทานเองได้หรือปรุงให้สำหรับลูกค้า ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมจนจบแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านก็สามารถคลิกไลค์หรือว่า กดกระดิ่งติดตามก็ได้นะคะ ท่านใดมีคำถามหรือคำแนะนำสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ แอดจะเข้าไปอ่านและขอบพระคุณมากเลยค่ะ ที่ท่านได้ตอบโต้หรือเขียนข้อความกับเรา แอดขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ